ใจว่าคุณพี่ดูข่าวอะไรแต่ว่าขอให้คุณพี่ออกจาก ecosystem ของข่าวปลอมไวๆนะคะ เหมือนกันเลยค่ะคุณพี่โอ้แปลกมากเลยที่คุณพี่เนี่ยคิดว่าพรรคประชาชนเนี่ยเป็นพรรคที่ต่อต้านทหารแต่พรรคเราเนี่ยเป็นพรรคเดียวที่เวลาทหารชั้นผู้น้อยโดนซ้อมโดนกระทืบเขามาร้องเรียนกับเรา แล้วเราเป็นอูดันเป็นพรรคเดียวเลยคุณพี่ที่มีโครงการพลทหารปลอดภัยของกรรมาธิการทหารของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะตอนคดีน้องเมยตายเนี่ยคุณพี่รู้ไหมคะว่าพรรคประชาชนทำอะไร คุณพี่ไม่เคยทราบอะไรเลยดิฉันก็เลยแปลกใจว่าพวกเราเสนอกฎหมายค่ะจะได้ไม่ต้องมีทหารคนไหนเนี่ยโดนกระทืบ
เอวจะหักละ
อ๋อคุณพี่โดนอ๋อดูแต่ช่องที่ด่าเราไม่เป็นไรคุณพี่เนาะคุณพี่ลองเปลี่ยนช่องดูนะนะคะขอบคุณมากค่ะคุณพี่ยินดีที่ได้เจออธิบายแล้วจะได้เข้าใจกันไปทั้งตลาดเลยว่าพรรคไหนนะคะที่รักทหารจริงๆเอาคุณพี่อีกนิดนึงคุณพี่รู้ไหมว่าไอ พระธรรมนูญศาลทหารเนี่ยค่ะที่
น้องก็คือไม่ตายไหม
จะให้ทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยพ่อแม่เขาเวลาลูกโดนกระทืบโดนซ้อมเนี่ยเข้าไปฟ้องในศาลทหารได้คุณพี่รู้ไหมเคยดูอยู่ใช่ไหมคะรู้ไหมคะว่าพรรคไหนเป็นคนยื่น ใช่ค่ะแล้วคุณพี่รู้ไหมว่าพรรคไหนปัดตกอ่ะให้เดา รู้ไหมพรรคไหนปัดตกก็พรรคที่คุณพี่เชียร์ค่ะนั่นนะคะทุกพรรคที่อยู่ในสภาปัดตกหมดเลย มีพรรคประชาชนสนับสนุนอยู่พรรคเดียวดิฉันก็งงมากนะคะว่าคุณพี่เสพข่าวช่องไหน เวลาเราเจอคนถามคำถามเราอย่าเดินหนีเราต้องตอบเข้าใจไหมคะเดี๋ยวคุณพี่เขาจะเข้าใจผิดไม่ได้สวัสดีค่ะยินดีที่ได้เจอ เราต้องตอบนะคะแล้วเราต้องตอบให้ชัดเราต้องตอบให้มันชัดเจน แล้วเวลาเจอคนมาด่านี่นะคะอย่าให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นเสียงส่วนใหญ่ในสังคมยินดีค่ะ ดูนะคะนี่นะคะคนสนับสนุนมีค่ะแต่เวลาโดนตัดเอาไปโดนตัดเอาไปแต่คนด่า ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมีไป10 13 14 15เนี่ยสักวันหนึ่งจะไปนครปฐมค่ะ ยินดีเลยค่ะ
น้องก็คือไม่ตายใหม่นะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงน้อง
เราต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจนะครับในเรื่อง
ใช
ขอบคุณนะ
fake
่
คะ
news นะครับ
สาเหตุที่ต้องอธิบายนานนะคะ
ว่าทำไมเราโดน
746นะคะ สวัสดีค่ะขอโทษค่ะ
ต้องอธิบายให้เข้าใจค่ะบางทีแบบว่า
สวัสดีนะคะคุณพี่คุณน้าคุณป้าคุณแม่เสียงนี้เป็นเสียงจากพรรคประชาชนนะคะเมื่อกี้ไม่ต้องตกใจนะคะพอดีโดนถามว่าด้อยค่าทหารก็เลยอธิบายเป็นหนึ่งกลุ่มนะคะคุณพี่ สวัสดีนะคะคุณพี่คุณน้า8 กุมภานี้เป็นกำหนดการในการเลือกตั้งนะคะเชิญชวนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะเลือกตั้งรอบนี้คุณพี่ได้บัตรทั้งหมด3ใบนะคะเลือกตั้งแบบว่าจุกๆคุณพี่คะเดินชนของหล่นนะคะ พี่เขาชนหล่น สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ8 กุมภานี้ยินดีเลยค่ะคุณแม่
เราจะเดินเหยียบกันเอง
ขอบคุณนะคะ
ใช่เรา
ละ
เดินได้แค่เลนเดียว
สวัสดี 1,600 คนนะคะ
ขอบคุณนะคะยินดีที่ได้เจอนะคะ
ไม่น่าจะได้วนกลับไปดูป้ายแกนะคะ
ยินดีค่ะพี่ ขอบคุณนะคะ
ถ้าช็อกน่าจะต้องเรียก 16
มาที่ร้านขอเห็นแบบที่ร้านด้วยอ่ะ3 คนนะ
ต้องให้ป้าพูดถึง1669เอ้ยโทรหา 1669แล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะระวังนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะคุณพี่คุณน้าคุณป้าคุณแม่เสียงนี้เป็นเสียงจากพรรคประชาชนนะคะวันนี้ทุกท่านอยู่กับไอซ์นะคะรักชนกศรีนอกสวัสดีค่ะ รักชนกศรีนอกสวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะอยู่กับพี่รัฐปัญญารัตน์นันทภูมิศรีตานนท์เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวสู้เสียงไม่ได้ ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ได้โบชัวร์หรือยังคะสวัสดีค่ะวันนี้ทุกท่านอยู่กับไอซ์นะคะรักชนกแล้วก็มีพี่รัฐผู้สมัครนนทบุรีค่ะพื้นที่ตรงท่าน้ำนนท์ตรงนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พื้นที่ อำเภอเมืองนะคะนนทบุรี ท่านใดที่อยู่อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะเลือกพรรคประชาชนเลือกตัวแทนจากพรรคประชาชนเลือกพี่รัฐ พี่สุดที่รักของไอซ์นะคะเบอร์7เบอร์7ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่เข้าคูหานะคะรอบนี้สวัสดีค่ะคุณพี่ถ่ายด้วยกันไหมคะ ถ่ายด้วยกันไหม บางหนูเจอเหมือนกันเดินจนขาปิดบางทีมาไม่ได้เจอกันวันเดียวอ่ะ แต่พี่รัฐลงพื้นที่หนักจริง
แถวบางใหญ่เดี๋ยวต้องรอตอนเย็นนี้ครับผมตอนประมาณช่วง 4 โมงนะครับไอราชนกจะไปครับผม
เดินจนตีนขิดเลยคุณพี่ สวัสดีค่ะจ๋า อะไรนะคะ
เราไปไหนนะคะ
บางใหญ่มีประชาชนถามมาว่าบางใหญ่ไปกี่โมง
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีที่ได้เจอนะคะ
เดี๋ยว4 โมงเย็นนะคะ คุณไอซ์จะไปที่
ถ่ายรูป
บางใหญ่
เป็นที่ระลึกค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยบางบัวทองนะคะตลาดสมบัติบุรี
เขาจะอยู่กับเราถึงกี่โมง
ไม่เป็นไรอะเชียร์ในใจเนาะ
6 โมง5 โมงถึงอ๋อที่นี่ถึงบ่าย 3
อ๋ออยู่ที่นี่ถึงบ่าย 3ใครที่จะมาที่ท่าน้ำนนท์นะคะ อยู่ถึงบ่าย 3
ขอบคุณนะคะยินดีที่ได้เจอนะคะคุณยาย
เดี๋ยวแวะมาหาเดี๋ยวแวะมาหา
ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะเลือกตั้งครั้งนี้พวกเราตั้งใจทำนโยบายตั้งใจจัดพรรคคณะรัฐมนตรีมากจริงๆขอบคุณค่ะ
ขอรูปคู่นะครับพี่ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับพี่
ยินดีเลยค่ะเชิญค่ะ
หนึ่งสอง โอเคครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
กล้องไลฟ์เยอะเหลือเกินปวดหัวว่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะ
หลายช่องทางหลายช่องทาง
อันนี้ช่องไหนเนี่ย อันนี้ช่องไหนเนี่ย ช่องส่วนตัว อ๋อขอโทษครับคุณลุงเหรออ๋อถ่ายยัง
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
อ๋อโอเค
ปลาสายใหญ่นนทบุรีมีวันไหนเดี๋ยวติดตามกันนะครับผมติดตามในเพจ
ค่ะ เห็นไหม ในที่สุดก็ขอแบบสักรูปหนึ่งนะเอาแม่นะ
เดี๋ยวผมหากล้องอยู่อ๋อโอ้โห อ่ะก็
แต่ปักจู่
เดี๋ยว กล้องนี้ครับหนึ่งสอง อีกรูปนึงครับหนึ่งสองโอเคครับ
ขอบคุณนะคะ ยินดีเลยค่ะเชิญค่ะเชิญ
พร้อมจะตอบคำถาม เอาให้เคลียร์เพราะว่า บางคนไม่ทราบ
โอเค ลืมไปรูปนี้ใช้ได้นะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่เลิศอยู่นะ ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ได้ครับ
เสร็จแล้วขอกล้องนี้ด้วยนะครับ อ่ะเสร็จเดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยครับขอกล้องนี้ด้วยครับหนึ่งสอง
ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาแถววัดสวนแก้ว
อ๋อเรียนอยู่ใช่ไหมอยู่หอเหรอคะอ๋อจบแล้วฝากทักทายด้วยนะคุณพ่อขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีเลยค่ะมาค่ะพี่รัก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะยินดีที่จะระวังด้านหลังนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณพี่คุณแม่ค่ะเสียงนี้เป็นเสียงจากพรรคประชาชนนะคะวันนี้ขออนุญาตใช้เสียงนะคุณพี่สวัสดีปีใหม่นะคะ
ระวังกันไป ระวัง
สวัสดีปีใหม่แล้วก็อีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งกันแล้วคุณพี่วันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะเลือกตั้งรอบนี้สวัสดีค่ะวันที่8 กุมภานะคะ8 กุมภาทางนี้เนาะโอเค
มาทางนี้ทางนี้
8 กุมภานะคะเป็นกำหนดการในการเลือกตั้งเชิญชวนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะเลือกตั้งครั้งนี้พรรคประชาชนเราเสนอไทยไม่เทาสวัสดีค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
สมาชิกพรรคตั้งแต่อนาคตใหม่ตรงเนี้ย้พี่สุดใจ
โอ สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะมา เป็นสมาชิกตั้งแต่อนาคตใหม่เลยเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นเสื้อแดงด้วย
โอ้ แปลว่าลุยมากับเจรัต
ลุยมากับพี่
ลุยมากับเจรัตตอนนี้เสื้อสีอะไรคะ
อ่า
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาตรงนี้ค่ะมา
มาถ่ายรูป ผมถ่ายให้เดี๋ยวสสเขตสสวัญญรัตน์เขตส
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวลงเพจให้ฮะ
ยืนกลางเลยค่ะพี่ยืนกลาง
สวัญญรัตน์ อยู่ตรงกลางเลยครับพี่กล้องนี้นะครับ กล้องนี้ครับหนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ
ถ่ายได้นะคะถ่ายได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เสียงนี้เป็นเสียงจากพรรคประชาชนนะคะสวัสดีคุณพี่คุณน้าคุณป้าคุณแม่นะคะ8 กุมภาพันธ์นี้เป็นกำหนดการในการเลือกตั้งนะคะเลือกตั้งรอบนี้คุณพี่จ๋าคุณพี่ได้บัตร3ใบนะคะใบแรกเลือกสสเขตใครอยู่อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะท่าน้ำนนท์ตรงนี้คุณพี่กาเบอร์7อ่ะคุณพี่คะแสดงตัวนิดนึงชูไม้ชูมือปัญญารัตน์นันทภูศรีตานนท์นะคะ เดี๋ยวโบชัวแจกด้วยนะคุณพี่เขาจะได้ดูว่าตำบลไหนอะไรยังไงคุณแม่คะเดินผ่านไม่ได้
แม่เดินได้เลยครับเชิญครับ
ขออภัยนะคะ
เดินได้เลยครับ
เดินได้ตามปกติเลยครับเดินได้ปกติ
บัตรใบแรกนะคะเลือกสสเขตจากพรรคประชาชนเลือกปัญญารัตน์
อาจจะครับ
เดินได้ปกติเลยครับ
บัตรใบที่2 คุณพี่เลือกรังสิมันต์โรมเลือกวิโรจน์เลือกรักชนกเลือกสิริกัญญาคุณพี่จ๋ากาเบอร์46และบัตรใบประชามตินะคะอันนี้ไม่ว่าคุณพี่จะสนับสนุนพรรคการเมืองไหนก็ตามไม่ต้องสนับสนุนเราก็ได้คุณพี่ไม่กาเราไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณพี่ไม่เห็นด้วยกับการฮั้วสวถ้าคุณพี่เกลียดความไม่ยุติธรรมเกลียดการฮั้วสวที่พยายามที่จะเข้าไปครอบงำองค์กรอิสระนะคะ
ไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะไม่ต้องห่วง
คุณพี่ไปกาให้แก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะไปลงมติเห็นชอบนะคะและถ้าคุณพี่โกรธมากๆในวันที่ตึกสตง.ถล่มลงมาแล้วไม่มีใครสามารถที่จะเอาผิดได้นะคะคนในสำนักงานสตง.ไม่มีใครถูกเอาผิดลงโทษเลยคุณพี่ไปแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะเอากลไกในการที่ประชาชนสามารถเข้าชื่อถอดถอนองค์กรอิสระได้กลับคืนมานะคะและไทยไม่เทาไทยเท่ากันไทยทันโลกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆเอานโยบายไหนก่อนดี
ยังไงพรรคส้มของเราก็ จะสู้กันต่อไป คุณไอซ์อยู่ถึงบ่ายสามนะ
มาตลาดต้องนี่เลยคุณพี่จ๋าคนละครึ่งบวกหวยใบเสร็จ SME ถามว่ามันจะช่วยได้ยังไงคุณพี่เวลาคนละครึ่งมาเนี่ยโอ้โหมันเหมือนฝนตกนะมันชุ่มฉ่ำกันไปทั้งตลาดเลยแต่พอเวลามันหมดมันหายไปนะคะมันก็เหมือนกับฝนแล้งเราอยากจะให้ฝนนี้มันตกนะคะตกต้องตามฤดูกาลคุณพี่เราก็เลยมีคนละครึ่งนะคะบวก โอ้
ไม่เลย
ย คุณพี่เอกใช่ไหมนั่นน่ะ ตาเอกใช่ไหมนั่นน่ะ number one เบอร์1เลยลงชื่อหมายเลข1ตั้งแต่อนาคตใหม่ขอบคุณนะคะพี่พวกเราหวังว่า7 ปีผ่านไปพวกเรายังจะเข้มข้นแล้วก็เป็นความหวังให้พี่ได้อยู่ ทำงานเต็มที่ทุกวันสัญญาขอบคุณที่สนับสนุนค่ะ นะคะ จะทำเต็มที่พี่รอบนี้ต้องช่วยกันจริงๆค่ะทหารมีไว้ทำไมอ่ะไม่ใช่
คุณนายมีคำถาม ทำไม ไม่ฟ้องพวกคนที่เข้ามาทำร้ายหรือว่า
หมายถึงทำร้ายหรือว่าด่าอะไรอย่างงี้คะโอเคก็คือกรณีล่าสุดเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับเลือดตกยางออกเนาะไอก็คิดว่าไม่ต้องถึงกับฟ้องอะไรแบบนั้นเพราะว่าพูดจริงๆนะ
ถ่ายหน้า
ไอก็เห็นใจคุณแม่ คือเวลาคนที่เกลียดพรรคประชาชนไม่สนับสนุนพรรคประชาชนน่ะมันมีอยู่3เหตุผล 1. ล้มเจ้า
ล้มเจ้า
2. แก้112มึงแก้แต่112วันวันมึงไม่ทำอะไรเลยทั้งที่เราเสนอกฎหมายไป100 กว่าฉบับนะคะแต่ก็โฟกัสแต่112แล้วก็บอกว่าพวกเราเนี่ยด้อยค่าทหารเอาพูดจริงๆ3เหตุผลเนี้ยถ้าคุณติดตามข่าวแบบช่อง3579อ่ะวาระทางการเมืองคุณจะเห็นว่าพรรคประชาชนเนี่ยผลักดันหลายเรื่องมากตั้งแต่อะไรอ่ะพรบคุ้มครองแรงงานใช่ไหมแข่งขันทางการค้าอากาศสะอาดเนี่ยเราก็แม่งคือมันนั่งกดดันอ่ะให้ทุกพรรคไปโหวตอ่ะ นะคะแต่ก็คือเขาก็เข้าใจว่าเราเนี่ยแบบแก้แต่ 112
อากาศสะอาดยังไม่ทำเลย
อากาศสะอาดสุดท้ายไม่ผ่านนะตกไปแล้วนะคะแล้วก็ไอ้ด้อยค่าทหาร
ตี ประกันสังคมค่ะประกันสังคมประกันสังคม
คือ เมื่อกี้เจอคนหนึ่งเหมือนกันคุณป้าไอ้ถามว่าคุณป้าเคยติดตามเรื่องการโกงโควต้าหวยทหารผ่านศึกไหมเคยเห็นไหมว่าใครที่ออกมาพูดเรื่องนี้คุณป้าบอกไม่เคยไอ้ก็เลยบอกว่าอ๋อดิฉันเองค่ะดิฉันเองที่ติดตามเรื่องการโกงโควต้าหวยนะของทหารผ่านศึกซึ่งพูดจริงๆว่าหลายๆคนอ่ะโดน
เนี่ยหน้า คนจะตายเป็นโรคปอดหมดแล้วไง
fake news แล้วมันเป็นโลกของอัลกอริทึมที่เวลาคุณเสพแล้วคุณเกลียดใครไปแล้วคนนึงอ่ะไอคอนเทนต์อ่ะมันจะ feed มาให้คุณเห็นแต่คนคนนั้นเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณก็จะเห็นแต่คอนเทนต์ด่ารักชนกด่าพรรคประชาชนมันด้อยค่าทหารมันด้อยค่ามันด่าในหลวงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็น fake news ถามว่าถ้าสมมติว่าไอไปฟ้องอ่ะโอเคมันอาจจะอ่ะทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเข็ดแบบหวาดอะไรนะหลาบจำหวาดกลัวแต่ถามว่าเราจะเพิ่มแนวร่วมได้ไหมไอคิดว่าทำงานทางความคิดดีกว่าแล้วก็
ใช่ ต้องศึกษามัน
ถ้ามันไม่ใช่เคสแบบนักการเมืองอ่ะที่โจมตีกันแบบทางการเมืองเพื่อเอาผลประโยชน์ทางการเมืองอ่ะ
แต่เราก็ต้องป้องกันตัวไว้มั่งนะ ระวังตัวไว้ด้วย
ไอก็คิดว่า
ถ้ายิ่งใกล้ก็ยิ่งจะร้อนแรง
ถ้าเตรียมนั้นนะฟ้องเหมือนเคสล่าสุดที่ไปด่าไอบนเวทีปราศัยอันนี้ไม่ปล่อยไว้เจอกูแน่แต่ถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาด่าไปเถอะนะจริงๆด่าพ่อล่อแม่เอาให้ตายเลยไงต่อให้เป็นคนที่มีสถานะทางสังคมด้วยก็ไม่เป็นไรก็คิดว่า
พูดแป๊บเดียวเปลี่ยนไม่ทันเปลี่ยนไม่ทัน
ก็เป็นประชาชนเหมือนกัน คือการมาเป็นนักการเมืองอ่ะมันก็เวลาโดนด่าส่วนหนึ่งมันก็ต้องรับเอาไว้เองด้วยว่าเราเลือกที่จะมายืนอยู่ตรงนี้เอง
เป็นคน
ดังนั้นก็คือไม่ฟ้องนะคะขออภัยด้วยเข้าใจว่าบางที voter แบบรำคาญทำไมมึงไม่ฟ้องสักทีอะไรแบบนี้แต่ว่า มันเป็นหลักการในใจไอซ์เลยว่าแต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วอ่ะ โดนแน่ทุกคน บอกไว้เลยเมื่อไหร่ที่เป็นกลับไปเป็นประชาชนคนธรรมดาแล้วก็จะจัดการให้หมดขอบคุณนะคะเป็นห่วงใช่ไหม
เพราะเราอยู่ใต้ระบอบนี้ ใต้ เขา
ถ่ายรูปได้ครับพี่
สวัสดีนะคะคุณพี่คุณน้าคุณป้าคุณแม่เสียงนี้เป็นเสียงจากพรรคประชาชนนะคะ
ไอ้คุณไอ้ขอ
ทุกท่านอยู่กับไอซ์นะคะถ่ายด้วยกันไหมคะ โอเค
เห็นไหมผมถ่ายให้ เอาแนวนอนเนาะ
ยืนตรงกลางเลยนะคะพี่หอมพี่รัฐด้วย
กล้องนี้นะครับหนึ่ง รูปนะครับหนึ่ง โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ 8 กุมภานี้ค่ะ เป็นกำหนดการในการเลือกตั้งสวัสดีค่ะ สักนิดสักคำดีมั้ยเนี่ย นะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่จะทำเต็มที่นะคะ ขอแรงสนับสนุนพวกเรารอบนี้ด้วย ขอบคุณมากค่ะคุณพี่
ขอข้าวเหนียวมะม่วงสักกล่องด้วย
746นะคะงวดนี้เมื่อกี้ค้างอยู่ที่ คนละครึ่งนะคะ คนละครึ่งกับหวยใบเสร็จ คุณพี่ถ้าคุณพี่นะคะเข้าคนละครึ่งบวกหวยใบเสร็จ คุณพี่ใครมาซื้อของร้านคุณพี่นะคะครบ500 บาทเขาจะได้หวย1ใบ ส่วนฝั่งพ่อค้าแม่ขาย ถ้าขายได้ครบ 5,000 บาทก็จะได้หวย1ใบเช่นเดียวกัน และคุณพี่คุณน้าคุณป้าคุณแม่ เวลาที่ท่านช็อตเงินนะคะช็อตเงินอยากได้เงินด่วนถ้าเข้าโครงการนี้สามารถกู้ผ่านแอปเป๋าตังได้เลย กดกู้เงินด่วนผ่านแอปเป๋าตังได้เลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่นะคะ ที่เป็น SME แล้วก็เข้าโครงการ
เลี้ยวซ้าย
คนละครึ่งบวกหวยใบเสร็จนะคะ สวัสดีนะคะโหร้านนี้คนเยอะน่าดูเลย
ย้ายเดินออกนอก
ขายดีๆนะคะคุณพี่ แล้วก็เรื่องค่าไฟไปตรงนี้ไม่คนน่าจะเยอะนะค่าไฟแพงแก้ยังไงคุณพี่นะคะพรรคประชาชนเราจะลดค่าไฟ30 สตางค์ถึง40 สตางค์คุณพี่ก็จะบอกว่าทุกพรรคมันก็สัญญาแบบนี้หมดแล้วทำไมฉันต้องเชื่อเธอนะคะทำไมเธอถึงจะทำจริงกว่าพรรคอื่นพรรคเรามีใบ certificate คุณพี่พรรคเราเป็นพรรคการเมืองเดียวนะคะที่โดนกลุ่มทุนพลังงานฟ้อง300 ล้าน คุณพี่โดนกลุ่มทุนพลังงานฟ้อง300 ล้านหัวหน้าพรรคโดน100 ล้านวรภพ100 ล้าน สุภโชติโดนอีก100 ล้านเพราะว่าเราเอาข้อมูลมาบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าพอใกล้ๆจะเลือกตั้งทีไรนะคุณพี่รู้ไหมมันจะเกิดขึ้นทุกๆครั้งเวลาจะเลือกตั้งก็คือว่ามันจะต้องมีการรับซื้อไฟเพิ่มของภาครัฐ มันเงินมันเข้ากระเป๋าใครอ่ะแล้วคุณพี่ต้องตั้งคำถามนะคะว่ากลุ่มทุนพลังงานตอนนี้เป็นสปอนเซอร์ให้พรรคไหนอยู่หรือเปล่าคุณพี่ต้องติดตามข่าวนะ แล้วกลุ่มทุนพลังงานเนี่ยมาเป็นสปอนเซอร์ให้พรรคไหนแล้วพรรคนั้นก็ไปปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มทุนพลังงานแล้วก็ให้กลุ่มทุนพลังงานเนี่ยมาขูดรีดพวกเราผ่านบิลค่าไฟ ดังนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ กาสีส้มส้มส้มนะ2ใบนะเท่านั้น ขอบคุณค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ เราคือพรรคการเมืองเดียวที่นะคะถูกกลุ่มทุนพลังงานฟ้องปิดปากไป300 ล้านยินดีเลยค่ะมาพี่รัฐมา มายืนเท่ๆเฉยๆไม่ได้จะถ่ายพวกคุณอะไรกันไม่ใช่ เอาเครื่องใคร
เอาเครื่องใคร
ว่ามา
มาเดี๋ยวขอกล้องนี้ก่อนก็ได้ครับ ระหว่างรอขอกล้องนี้ก่อน1 2โอเคครับ
โอ้
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
โอ้กล้องอะไร
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะยินดีที่จะปีนี้ยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งใช่ไหมแต่ว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าพรรคเราเพิ่งเปิดตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาไป เป็น คนที่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยไม่ใช่สาธิตธรรมศาสตร์ที่นักเรียนเนี่ยไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ไม่มีเคารพธงชาติตอนเช้านะคะแล้วก็เป็นพรรคที่เสนอปฏิรูประบบการศึกษาแก้ไขหลักสูตรใหม่ทำให้เด็กๆทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีทักษะในการที่มันจะก้าวตามทันโลกแห่งอนาคตได้ก็กลับไปบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะฝากอ่านนโยบายด้วยเธอจะได้ไปช่วยขายคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกับฉัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กาเพื่ออนาคตเรากาเพื่ออนาคตเราเราต้องอยู่ประเทศนี้อีกหลายปี นะคะ สวัสดีคุณพี่คุณน้านะคะ
ครับพี่เชิญเลยครับ
คุณพี่คุณน้าเสียงนี้เป็นเสียงจากพรรคประชาชนนะคะขออนุญาตใช้เสียงนิดนึงสวัสดีค่ะ8 กุมภานี้นะคะเป็นกำหนดการในการเลือกตั้งเชิญชวนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงวันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉันนะคะ รักชนกสีนอกรักชนกสีนอกเธอระวังขวางทางเดินนะเธอมี2กล้องเลยเต็มทางเลยนะคะ รักชนกสีนอกและวันนี้ไออยู่กับพี่รัฐปัญญารัตน์ค่ะนันทภูสีตานนท์
นี่ไง เดินอย่างนี้เลย นี่เธอถ่ายแต่ฉันแล้วเนี่ย
รัฐปัญญารัตน์นันทภูสีตานนท์คุณพี่ไม่ต้องจำนามสกุลก็ได้ดิฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ไปดักรอข้างหน้า
แต่ว่าพี่รัฐเบอร์7เบอร์7เบอร์7ปัญญารัตน์นันทภูสีตานนท์เบอร์7ตัวแทนจากพรรคประชาชน ขอบคุณค่ะคุณยายเชิญเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณยายคะพรรคเรามีนโยบายเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเป็น 1,500 บาทภายใน 4 ปีนะคะคุณยาย
ถอยหลังไป
แล้วก็ปฏิรูประบบสาธารณสุขทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้รับบริการที่ดีขึ้นนะคะคุณสวัสดีค่ะ เมื่อกี้ขายอะไรอยู่เราขายอันเมื่อกี้ต่อ ค่าไฟไปแล้วอะไรอีกดีค่าไฟไปแล้วนะคะต่อไปมันจะต้องเป็นอะไรเมื่อกี้เจอเด็กๆนะคะก็ขออนุญาตพูดถึงเรื่องการปฏิรูปการศึกษาคุณพี่จ๋าเราเพิ่งเปิดคณะรัฐมนตรีไปวันนี้น่าจะเป็นคนที่5แล้วนะคะ เป็นมิติใหม่ทางการเมืองนะคะที่มีการเปิดชื่อคณะรัฐมนตรีก่อนปกติเนี่ยคุณพี่จะรู้แค่ว่าใครจะเป็นนายกใช่ไหมคะกับใครจะเป็นสสเขตแล้วก็ใครจะเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์แต่ พรรคประชาชนเราอยากให้คุณพี่ได้เห็นหน้าเลยว่านะคะใครที่จะมาเป็นคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลประชาชนคุณพี่คือ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันจะต้องประเพณีก็คือว่าเลือกนายกกันเสร็จใช่ไหมแล้วค่อยไปเลือกคณะรัฐมนตรีแต่พรรคประชาชนเราเสนอว่าประชาชนเนี่ย ยินดีเลยค่ะได้รู้ก่อนไปเลยว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไหนแล้วนอกจากเลือกสสไปเลือกสสให้ยกมือโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยรอบนี้คุณพี่จะได้เลือกสสเพื่อไปเลือกคณะรัฐมนตรีด้วย เชิญเลยค่ะ ขอบคุณค่ะยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งใช่ไหมคะปีนี้ มีแล้วใช่ไหมคะมีพรรคในใจหรือยัง มีพรรคในใจหรือยัง เราอย่าลืมกลับไปบอกคนที่บ้านนะคะเลือกเพื่ออนาคตพวกเราเลือกเพื่ออนาคตพวกเราเลือกเพื่ออนาคตพวกเราเพราะว่าพวกเราคือคนที่ต้องอยู่กับประเทศนี้ไปอีกนานนะคะ ก็ฝากโน้มน้าวด้วยเป็นภารกิจแห่งชาติ Mission Impossible เธอรู้จักหรือเปล่า Mission Impossible นะ หาที่บ้านให้ได้คนละ5เสียง แล้วเราไปมีอนาคตใหม่ไปด้วยกันนะคะการศึกษาใหม่อนาคตใหม่ไปด้วยกันเชิญค่ะอ๋อคุณแม่คุณจุ้ยเหรอคะมาฝากถ่ายไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปอวดคุณจุ้ย คุณแม่อยู่ตรงกลาง
คุณแม่อยู่ตรงกลางดีกว่าครับเนี่ย โอเคครับเดินได้ครับ
ขอบคุณนะคะ ยินดีที่ได้เจอนะคะคุณแม่ ยินดีค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะยินดีที่ได้เจอนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะขอบคุณฝากสวัสดีป้าป๊าแล้วก็ที่บ้านด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณพี่คุณแม่8 กุมภาพันธ์นี้นะคะเป็นกำหนดการในการเลือกตั้งเชิญชวนนะคะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งเลือกอนาคตเลือกตั้งเลือกอนาคต เลือกตั้งทุกครั้งคือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงนะคะสวัสดีค่ะยินดีเลยค่ะคุณพ่อมา ตากล้องอัด ทีมงานอยู่ไหนคะเอาเราเซลฟี่กันก็ได้ไหมพี่มาคุณพี่ยืนตรงกลาง
เชิญครับเชิญได้
เชิญค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อมาพี่มา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวฝุ่นมันตำฝุ่นมันตำ มาค่ะเยอะมาเยอะมาพี่มา สักสองแชะนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
กันไม่ต้องแตกกันถ่ายนี่อย่างเดียว เดี๋ยวไม่มีคลิปไปลง
สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพี่คุณน้าคุณป้าคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ เสียงนี้เป็นเสียงจากพรรคประชาชนนะคะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับไอซ์ค่ะ รักชนกศรีนอกนะคะ และวันนี้ไอซ์มาช่วยหาเสียงกับพี่รัฐนะคะ ปัญญารัตน์นันทภูษีตานนท์สวัสดีค่ะ จากพรรคประชาชนค่ะพี่ ฝากนะคะงวดนี้ 746 อำเภอเมืองนนทบุรีอำเภอเมืองนนทบุรี สวัสดีค่ะ เลือกตัวแทนจากพรรคประชาชน เลือกสสจากพรรคประชาชน ให้ไปเลือกนายกนะคะ เลือกปัญญารัตน์เบอร์ 7 สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณพี่ ปัญญารัตน์เบอร์ 7 นะคะ